สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ในเกมบอ แต่ถ้าใครเห็นตัวละครผมเปลี่ยนไม่ต้องแปลกใจ เพราะว่าพี่ผมเป็นคนทำ แต่ผมก็ชอบนะใช้ได้สวยอยู่สวยอยู่ เอเลี่ยนคุงสองคน เข้า เดียวคนนะครับไม่มีคนเลยเหรอ สักหน่อย แจ็คหน่อยแจ็คหน่อย พวกนายเราติดอยู่วนลูปกับเอเลี่ยน ตอนนี้ตัวละครผมกลายเป็นเอเลี่ยนคุงชัด เอเลี่ยนใส่ชุด มีหน้าตาหล่อเท่ เหมือนเอเลี่ยนเก๊กหล่อ พอก้มไม่มองขาตัวเอง เอออย่างน้อยก็เหมือนมนุษย์ขึ้นหน่อยอะ เอาแถมความเป็นมนุษย์ให้อะ อย่างน้อยก็เหมือนมนุษย์อะ เหมือนมนุษย์กับผี ไม่เหมือนมนุษย์เลยเหมือนเอเลี่ยนมากกว่า โอ้โหดูมือดิมือทะลุเข้าไปในเสื้อ เพราะมือก็ไม่มีอยู่มีแหละแต่พอถืออะไรปุ๊บก็จะเป็นอย่างนั้น งั้นเล่นไปได้เลยแล้วกันเกมดอครั้งนี้ เช่าหมีมา ผมไม่มีของให้ซื้อครับถึงตังยังมีหนึ่งร้อยบาทก็ตามแต่ซื้อไม่ได้ มันจะตามมาแล้วโอ้โหตามหลังไซบอกปีศาจ ตามหลังเขาไปดีกว่า เพราะดูท่าแล้วเขาน่าจะเก่ง ไซบอกปีศาจเราตามนายอยู่ไซบอกปีศาจ ดูหลังนายดิเทคโนเทคโนเทคโนโลยีมากเลย แล้วถามจริงเหอะนายสร้างมาจากอะไรเนี่ยสร้างมาจากเหล็กแล้วดูข้างในดิ ดูสิ ยังเยอะเลยใช้เหล็กกี่อย่างนะ แล้วใส่แว่นนะนะฉลาด แล้วเรามีปีศาจเห็ดคุงนะนะ ไอ้ที่อยู่รวมตีด้วยจะไปหาคนเจอในห้องเดียวกันจริงดิ โอเค งั้นผมจะเข้าห้องนี้แล้วนะเพื่อให้ร้อนๆอยู่คนเดียวร้อนๆดี ไม่มี เจอตัง ไม่เจอ มองไว้ที่ประตูก็ยังไม่ถูกไข เฮ้ยเจอเจอเหรอ ไหนไหนอะ เจอไหนอะ เขาไหนอะยังอยู่ไหมอยู่แหละแต่ หายไปไหนอะ ไฟกระพริบแอบในตู้แอบในตู้งั้นเราขอตู้นี้ถ้านายไปตู้นู้นนะนะ โอเคตอนนี้นะครับคือรอดละ มีคนรอดหมดเลยยกเว้นคนนั้นเขาหายไปจากโลกแล้ว เขาหายไปแล้วเขาดูเราอยู่ แต่เขาก็ไม่รอดแล้ว เขาไปแล้ว เขาไม่มี อีกแล้ว เราขายแล้ว ขึ้นไป ตอนนี้คนหนึ่งอยู่ไหม อีกคนหนึ่งก็เปิดประตูไปแล้ว เอออย่าขี้โกงสิ ไฟแช็ก นายมีไฟแช็กแล้วเหรอนายดูพลังของเครื่องเนี่ย หายไปไหนอ่ะ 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 ฉันมองด้านหลัง โอเค ตามมา หาตรงนี้แหละเจอแน่นอน นี่เจอแล้วฉันได้แล้วฉันได้แล้ว ไม่มาจริง จริง ตอนนี้เหลือพวกเราแล้ว เพื่อนหายหมดเลย แต่จริงๆเพื่อนควรจะตามทันนะเพราะเพื่อน ไปตั้งเลยเพื่อน หยุดค้นของซะเพราะฉันจะทำแบบไหน ไปไปไปด้วยกัน คุณเห็ดกับผมเอาตัวรอดได้ มาเข้าไป ปีศาจเห็ด หรือเรียกว่าปีศาจตาทิพย์นั่นแหละ โอเคไปเรื่อยๆแต่ ไม่ใครตามมาจริง ฉันได้แล้ว โอ้ยรอฉันด้วยสิฉันติด รอฉันด้วยฉันเดินช้าเองนะ อย่าเพิ่งวิ่ง อยู่ข้างๆตู้กันแล้วฉันเห็นหมวกนายพรมแพรมออกมา หมวกนายมัน พรมแพรมออกมารู้ไหม นายไม่รู้ตัวเลยสิ หมวกพอมแพมมากเลย ถ้านายแอบในตู้ ตั้งกลม กลม อยากมองแค่ไหนแต่ผมไม่ให้คุณมองหรอก เห็นได้นิดหน่อยละอายโอ้โห รูปร่างคือดวงตาลอยได้ มากกว่าสามพันอัน แค่ละ ก็ได้ได้ได้สามพันอันโอเค หากุญแจ ซึ่งโอเคการหมุนก็อยู่ในเวลาสโลว์ที่สุด อืมเจอกุญแจหรือยังถ้าจะตามนายไปเผื่อมีเหตุการณ์เร่งด่วนแล้วถ้าจะบอกนาย ไม่มีอ่ะ โอเค โอเค ตรงนี้เฮ้ยเจอแล้วไป ทางนี้ เขาวอกแวกเขาวอกแวก เขาวอกแวกมาก หรือเรียกว่าเขาระแวงนั่นแหละ อืมเจ๊ ไม่ใครตามมาโอเคได้เลย เราหมุนน้อยๆเข้าไว้ น้อยๆ ลงตามที่ ตัวละครตามชื่ออ่ะ คือรูปร่างตัวละครแบบไหนก็ชื่อเป็นแบบนั้น ตาทิพย์เนี่ยลูกตาใหญ่ เขาเรียกว่าตาทิพย์ แอลเวเตอร์ มาแล้วมาแล้วมาแล้วระวังด้วยนะ อาตาทิพย์ เพื่อน รอดกันหมด ดีใจ ตาทิพย์ฉันรู้สึกว่า นายจะผ่านด่านหนึ่งร้อยได้ ฉันรู้สึกว่านายเก่งตาทิพย์ แต่ไม่มีอะไรใช่ไหมตาทิพย์ ฉันกลัวนะตาทิพย์ ฉันระแวง ตาทิพย์ ฉันกลัวฉันจะตามนายไปตาทิพย์ ไม่เจอตาทิพย์ไม่มีฉันจะเช็คกับนาย คอยนายมั่นใจมีลูกตาอยู่ปีศาจไม่กล้าเข้าใกล้ เจไม่มีอ่ะ นายค้นนายค้นอยู่ เขากำลังดู ดวงตาทิพย์ก็จ้องมองกับน้อ คือดวงตาทิพย์เนี่ยเขาจะเป็นพวกที่ชอบมองมั้ง ดูจากรูปร่างตัวละครก็จะรู้แล้วว่าเขาชอบมอง เอารูปร่างตัวละครเขาทำให้ตาข้างนึงโตเป็นพิเศษนะ เขาเจอกุญแจแล้วเหรอไปเลย ถ้ามีอันนี้อยู่ ถ้าถึงเวลามืดมืดเดี๋ยวฉันช่วย โอ้ลูกตาเต็มเลย เต็มไปหมดโอ้เดี๋ยวเคลียร์ตา อาระหว่างฉันกับบอสสินะ ซึ่งแล้วเพื่อนอีกสองคนหายไปไหน เพื่อนเพื่อนอีกสองคนไม่น่าตายหรอกมั้ง แต่แบบอยู่ดีๆตัวละครเขานิ่งนิ่งมาก ไป คือแบบพอทางนั้นไม่มี เลี้ยวกลับเลย เกมมองซ้ายมองขวาไม่มีก็เลี้ยวไปตรงกลาง ไปตรงนี้ ไปแล้วนี่ ไป โอ้ย ตาทิพย์ ไม่ตาทิพย์โอ เย่ตาทิพย์ ตาทิพย์ อยู่ นายรอดตาทิพย์ รู้ไม่เป็นห่วงนายว่านายไม่รอดตาทิพย์ โอเค หาของด้วยกันไม่มีตาทิพย์ โอเค เรียบร้อยตาทิพย์ มืด จุด ตาทิพย์โอเค ด่านใกล้หนึ่งร้อยแล้ว ฉันจะรอดไปกับนายเจ้าตาทิพย์ ฉันจะไม่ยอมเสียเลือดอีกเด็ดขาด โอเค พูดแต่คำเดียวฉันไม่อยากรุดสี่สี่จากการเลย ไปไปไปเร็ว ไขสีไขสีเพื่อนตาทิพย์ โอ้ ชัดเจนมากเพื่อน เราไม่ทันแล้วเหรอเพื่อน ให้ขอตังค์ นายพร้อมไหมเพื่อน พร้อมไหมที่จะเข้ามิวสิคขั้น พร้อมไหม แล้วก็เริ่มกันเลยโอ้ เรียกว่าไม่พร้อมสุดๆผมจะกลายเป็นเงาตาทิพย์ได้เลย ผมจะตามตาทิพย์ไปเรื่อยๆเออเออเจอแล้วหนึ่งเล่ม ตาทิพย์ ไม่มีไม่มีตรงนี้ไม่มีอะตาทิพย์ ฉันหาเจอแล้วหนึ่งเล่ม แล้วในเสียงมัน มันอยู่ใกล้มาก เอ้ย ไม่ทันนะ ฉันต้องดูนายตาทิพย์ ฉันจะอาดูนายว่านายจะไปถึงด่านห้านายจะไปถึงด่านหนึ่งร้อยไหม ฉันเชื่อใจนายนะตาทิพย์ ฉันจะเรียกนายเหมือนคุณริวโอ้โห ดูศพดิ หัวกดเข้าไปในเสื้อ ตาทิพย์ฉันเป็นกำลังใจให้นายเพราะฉันช่วยนายไปแล้วหนึ่งเล่ม นายกำลังเสี่ยงนะตาทิพย์อย่าเดินขึ้นไปด้านบนล่ะ ตาทิพย์กินยาเร่งสปีด เพื่อความเร็วของเขา เขาเร็วมาก ตอนนี้ตาทิพย์ได้เจออีกอันหนึ่งแล้ว x เท่ากับห้าโอเค ตาทิพย์เจอ x เท่ากับห้า เดี๋ยวเราจดตามตาทิพย์ดีกว่า เออจดตามตาทิพย์จะได้มี จะได้ขี้โกง เจอตาทิพย์ ฉันจะเอารหัสของนายไปไขรหัส มันก็เหมือนกันได้ โอเคตาทิพย์ ฉันจะเชื่อในตัวใด โอเค ประมาณนี้แหละที่นายเจอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนายต้องการแปดอันนะขาดอีกสอง โอเค ฉันเชื่อในตัวนายตาทิพย์ โอ้โห หัวฉันขาดนี่นาหัวฉันหลุดออกมาจากว่าโอ้โห ห้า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  ห้าสองตัว มีห้าแบบ ห้าห้าเจ็ด รวมกันจะได้อันหนึ่ง ก็มาสิตอนนี้นายยังหาไม่ครบตาทิพย์ นาย <laughs> หน้านายฉันเห็นหน้านายอยู่แล้วตาทิพย์ นายกำลังเผชิญกับความเสี่ยง ถ้านายได้ยินฉันนะ รีบหยิบกระดาษนั้นขึ้นมาเช็ค นะ งั้นนายก็แพ้ได้ มีเลขครบแปดตัวหรือยังตาทิพย์ ฉัน เชื่อในตัวนายนะ ฉันเคยเห็นฉากจบของเกมมาแล้วนายก็ต้อง ต้องเห็นให้ได้ เห็นด้วยตาคู่ๆของนายจ้ะ นายจะรอดไหมเนี่ยตาทิพย์มองซ้ายมองขวามองด้านบนแล้วเห็นเห็นสัตว์ประหลาดไม่มีลูกตาเหมาะสมกันจริงๆตาทิพย์ โอ้ตอนนี้ปีศาจไม่มองไม่เห็นตาทิพย์ของเรา ตาทิพย์ อย่า อย่า ตาทิพย์ อย่า นายกำลังหลอกล่อ เฮ้ยเขาไม่รู้เขาไม่รู้ถ้าเราอยู่นิ่งๆกันเขาว่า เขามองเห็นเรานะ เขาไม่รู้อ่ะเขาไม่รู้ตาทิพย์ได้รอดแล้วฉันเชื่อในตัวได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดแล้วก็ครบแปด ตาทิพย์ ระวังเลย มันได้กินของนาย มันเห็นนายหรือเปล่าตาทิพย์ฉันเชื่อนะนายจะรอดที่ได้ ดาวเท่ากับเก้า เอา เหลี่ยมหนึ่งเหลี่ยมสองเหลี่ยมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอ้าวตาทิพย์ อุตส่าห์มองนายมาตั้งนาน นายกลับมายอมแพ้กับนี่งั้นเหรอ ฉันขอโทษนะตาทิพย์อะไรคิดจะ จะไปอ่ะฉันก็ไปด้วยกันนี่แหละ เล่นด้วยกันอีกตาหนึ่ง ไปคราวนี้ฉันเชื่อฝีมือตัวเองเลยนะ มันจะย่อเหมือนเงาตาทิพย์ เจ็ดสิบ โอเคครบละ ฉันได้แล้วของสองอย่างที่จะช่วย ไปเราได้โอเคไปกันอีกรอบหนึ่ง ครั้งนี้ ฉันจะเป็นคนช่วยปลดล็อกให้นายเอง